สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนั้นก็ได้มีการจัดกิจกรรมตลาดต้นแบบ Transform ตลาดยุคใหม่วิถีไทยนะคะ วิถีใหม่ New Normal ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ตลาดกล้วยกล้วยคลองถมลพบุรี จังหวัดลพบุรีนะคะ นายกกชัยฉายรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ท่านเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมตลาดต้นแบบภายใต้โครงการ Transform ตลาดดิจิทัลวิถีใหม่ New Normal โดยได้มีการจัดโดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ โดยวัตถุประสงค์ครั้งนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมในการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ธุรกิจการค้าแล้วก็บริการ ร้านโชห่วย ร้านค้าปลีกค้าส่งนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอย ได้ให้ได้เข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลแบบ Local Application แล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางการขายให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดลพบุรีสำหรับโครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ ก็ได้มีการเริ่มดำเนินการนำร่องมาแล้วในพื้นที่ หก จังหวัดด้วยกันนะคะท่านได้แก่กรุงเทพมหานคร นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี แล้วก็ลพบุรีค่ะ ครอบคลุมผู้ประกอบการจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่น รายด้วยกันค่ะ
พร้อมทั้งได้มีการขยายการรับรู้ไปยังพื้นที่บริเวณปริมณฑลอีก สี่ จังหวัดนะคะ ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร และก็สมุทรปราการค่ะ โดยระยะเวลาในการดำเนินการเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงปีหน้าในเดือนมีนาคม ผลจากการดำเนินการโครงการเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถต่อยอดไปสู่พื้นที่ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะคะ โดยคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีแผนการดำเนินการต่อยอด เพื่อที่จะครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งจะสร้างความเข้มแข็งให้กับบรรดาผู้ประกอบการไทย สำหรับกิจกรรมภายในงานเนี่ยก็ได้มีการเสวนาพิเศษ ในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็การร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วย Local Application โดยคุณจงใจนะคะ กิจแสวงหรือว่าเจ๊จง เจ้าของร้านหมูทอดเจ๊จง แบรนด์ดังนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเป็นหมูทอดเงินล้าน รวมไปถึงการอบรมเชิงปฏิบัติการ Local Application ซึ่งเป็นการแนะนำการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับธุรกิจร้านค้านั่นเองค่ะ